มันไม่ได้เช่าห้องเขาอยู่แล้วไง ยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว
แล้วมันเป็นที่ของตัวเองด้วย
อืม
แต่
บ้านตัวเอง
ทำบ้านได้ใหญ่มากเลยนะหมดหลายบ้านนะ
ถือว่าขายได้ ถือว่าขายได้วันละพันก็คือขายได้นะแม่หนูว่า
อืม
อันนี้จริงเขาทำไมไม่ทำห้องนอนนั่นเลยวะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เนอะทำได้นะนะป๊อก
เออเป็นหนูหนูทำห้องนอนห้องหนึ่งเลย
เออ นี่ต้อง
แล้วก็เอาเป็นหน้าบ้านเล็ก
เออเผื่อไม่อยากกลับบ้านแล้วอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหม
ๆ ขายเสร็จก็ปิดประตูนอนตรงนี้เลย
จบ
แต่ก็กลับก็ไม่ยากก็แค่ข้ามถนนนะแม่ <laughs> ก็ดิขาก็ถึงแล้วเหมือนพ่อบอก
เนี่ย เนี่ยนะที่เขาคอมเมนต์เมื่อวานเนี่ยเนี่ย ขานี่มันสั่น มันก็สั่น ขามันหลวมเนี่ยนะ <laughs> ขามันหลวมมันเก่าแล้วเนี่ย มันเลยสั่น เขาบอกขาสั่นแต่ทำไมภาพถนนภาพรถภาพต้นไม้นิ่งจังครับบอก มัน
ดูขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ก็ยังงงเขาเขาถามว่าใช้อะไรนะแอป
ขาเก่าครับท่านก็บอกไปสิ
เขาเขาถามว่าใช้แอปใช้อะไรหรือเปล่า ก็บอกหัวเว่ย Y เก้านี่แล้วสองพันสิบเก้าเนี่ย
ขามันเก่าครับท่านขามันหลวมจบ
ใช้โทรศัพท์ไง เขาบอกขามันตรงนี้มันสั่นแล้วเอ้ยขนาดเขาสังเกตเห็นฮอดอันนี้เปื้อน
ไปทำแกงกุงแกงอะไรขายข้าวราดแกงขายด้วยนะน่ะเพราะ
อืม
อะไรก็ขายได้อะถ้าบ้านนั้นนะดูดูแล้วอะ
โอ้แกขาย แล้วกับข้าวแกทำอร่อยนะเมื่อวานกินโอ้โห
หนูว่ากับข้าวแกไม่ได้ขี้เหร่เลยนะแม่
ไม่กูไปมาทั่วประเทศกูเพิ่งเคยกินนี่แหละ ไอ้ต้มชะอมทั้งทั้ง
นี่ไงแม่คอนเทนเนอร์เขาก็ขาย
ทั้งกิ่งแล้วก็ใส่ อะไรวะ ใส่ไข่เหรอ
ใส่เห็ด
เขาตอกไข่ใส่สดๆเลยเลยนะดูแล้วตอกไข่ใส่แล้วก็ใส่เห็ด แล้วก็ ใส่กะปิ
เรานี่ไข่กับชะอมคือ คือมึงต้องทอดอย่างเดียวนะเราอะ
อืม เออ เขาคิดยังไงไม่รู้นี่
เน่าแล้วชะอมที่ห้องซื้อมายี่สิบบาท
แล้วก็บอกใส่แค่กะปิเออแต่โอ้กะปิเขานัวดีจังเลย
เออกะปิเขานวลนะ
อร่อยเมื่อวานชอบมากเลยชะอมอ่ะ
และน้ำพริกกะปิชอบอย่างเดียวแกไม่หวานเลยว่ะ
เออ
เป็นคนไม่ทำหวานนะ
ตอนแรกหนูคิดว่าเขาจะแค่ทอดไข่กับตำน้ำพริกให้กิน
แล้วต้มได้เปื่อยมากเลย
ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้เลยนะแม่
แกงแฟงน่ะเขาทำขายด้วยนะ
อ่ะเหรอ
ที่ตักมาให้เราอ่ะแม่เห็นเขาตักใส่ถุงอ่ะ
แม่เห็นไหมไก่ผัดขิงทุกที่อะมันจะหวานเลยนะ
ถนน ในถนนช่อน
เออ
อันนี้คือไม่มีหวานเลยเผ็ดนำเฉย
ทุกๆอย่างมีรายการที่จะหวานหมดเลยยกเว้นชะอม
ถนนท่อนนี้มันสั่นเยอะว่ะ
แต่ไม่หวาน
หนูหนูยังชอบเลย เออทำไมเขาไม่กินหวานวะเนี่ย อร่อยเฉย
เออดี
ไก่ผัดขิงนะแบบนี้แหละที่ตามหา
ไม่เหมือนท่อนประจวบวันเมื่อวาน อันนั้นมันนิ่งดีจัง
ชอบเลยไก่ผัดขิงแกอร่อยเลยแหละ
เออไก่ผัดขิงก็อร่อยไอ้แกงนั้นแกงก็อร่อยใส่แต่แฟงเฉยๆยังอร่อยเลยกูหาตอนไก่ยังไม่เจอเลยเมื่อวาน
มีไก่อยู่
หา มันไม่ค่อยแกทำขายนะเขาไม่ได้จะแต่แต่แกก็คงจะ
อืมก็ไม่ได้นั่นหรอก
ใช้ไก่เป็นตัวเลย
แต่น้ำแกงแกอร่อยไง
ไม่หวานอะคือ คือแค่เท่าแกไม่หวานแค่นั้นอ่ะ
แต่แฟนแกกรอบๆดีนะแม่
อืม
เออ แกไม่เละ
กับข้าวต้องอย่างนี้แหละไม่ไม่ต้องหวานถ้าโอ้โหถ้าถ้าหวานหมด
ตตอนแรกคิดว่ากับข้าวภาคใต้ต้องหวานแน่เลย
อืม
เอออันนี้เกินคาดเลยอะ
มีร้านนี้แหละไม่หวาน
เออ ส่วนส่วนใหญ่จะติดหวานภาคใต้อ่ะ
แอฟบอกอยู่ว่ากูกินกับข้าวเขาเมื่อวานแล้วมันไม่หวานกูจะกินก๋วยจั๊บวันเนี้ยแอฟบอก
เบิร์ดเขาไม่ขายเขาจะขายวันเว้นวันอะไรของเขาไม่รู้มันมีเมนูแต่ละวันเขาว่างั้น
อืม
เออ วันนี้เขาจะเลี้ยงข้าวเช้าไหมเนี่ย
เรียก
เช้า
กินข้าวเหนียวมาแล้วเธอเสร็จแล้วค่อยไปนั่งกินก๋วยจั๊บอ่ะ
เออ
อากาศนี้น่าขับกลับ
เอาเผื่อ เผื่อเขา
เขาอาจจะไม่ว่างทำแล้วเพราะลูกเขาไปทำงานแกก็วุ่นเห็นไหมน่ะ
อืม
แต่ถ้าว่างแกก็ว่างอะ
เออแต่วันนี้ลูกแกไปทำงาน
แต่ เออ แต่ เอาแกอยู่อย่างนั้น แล้วก็ลูกแกมาอยู่ขายอย่างนั้นแต่ดีแล้ว ถ้าเกิดเขามาเปิดอย่างนั้นก็จะได้มีเวลาช่วยแม่ขายของใช่ไหมเขาก็ไม่จำเป็นต้องเฝ้าตลอดอยู่แล้วว่ามันก็มองเห็นอยู่แล้วฝั่งตรงข้ามกันเอง
แกขายรถด้วยนะน่ะแม่
รถเลย
รถกระบะนี่แหละ
ไหนอ่ะ
ก็แกเล่าให้หนูฟังว่าเขามาซื้อทุเรียนไอ้คนชาวสวนทุเรียนเขาจะเปลี่ยนรถ
แก
ทุกปี
มี
แกอยู่โชว์รูม
เออ
เออ อ๋อ
แกอยู่โชว์รูมแกเลยเล่าเรื่องขายรถนี่
เออแกอยู่โชว์รูม
เอาเหรอเหรอ
ไง
เออ แกอยู่โชว์รูม
เออ
เอาแกทำงานโชว์รูมเหรอ
เออ แกลาออกเขาบอกว่าทำไม
ขายขายรถอยู่โชว์รูม
ลาออกออกสิ้นเดือนเพราะว่าแกไม่ได้ยอด
อืม
แกพูดกับแม่แม่ไปซักผ้าน่ะ
ไม่ได้ยอดแล้วเขา
แล้วแบบมันเหมือนกันกดดันนะเนาะไม่ได้ยอดอ่ะ แล้วมันแบบไงอ่ะ
อืม
อืม
จะนั่งไปก็โอ้มันมันมันก็เลยคงจะหงุดหงิดมันมันก็เคยลาออก ไม่ได้ยอดมันกดดัน
เขาเขาก็ซื้อรถมาวิ่งทุเรียนแล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่อยใช่ไหมล่ะไอ้พวกนั้นนะ
เออแกบอกว่าเขาเปลี่ยนทุกปีทุเรียนดี
เออ
ยิ่งทุเรียนดีเขายิ่งเปลี่ยนทีละสองพันนู่นน่ะ
เหรอ
เออ เขาไม่ได้ซื้อแบบซื้อส่งหมดเลยนะพวกนี้
เหรอ
เขาซื้อแล้วก็ปล่อยแล้วก็ซื้อใหม่
เหรอ
ซื้อมาวิ่ง
ใช่เขาซื้อมาวิ่งทุเรียนโดยเฉพาะ
วิ่งทุเรียน
พอรู้ว่าอันนี้แล้วเขาก็เปลี่ยนใหม่ฮะ
ใช่เขาเปลี่ยนปีต่อปีเพราะว่าเขาไม่อยากไปซ่อมไงแม่
เออใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนนี่หมายถึงหมายถึงว่าเขาส่งหมดยัง
เออ อย่าง
ยัง
เอาเหรอเอออยากรู้ว่าเขาเปลี่ยนกันยังไง เอาไปเปลี่ยนที่ร้านนี้เหรอ
ก็ปล่อย ก็ปล่อยนะมั้ง
เขาปล่อย
ให้ยึดงี้เหรอ
อืม
หรือมันยังไง
ไม่ไม่ไม่เขาเขาส่งงวดน้อย แกบอกอ่ะเขาส่งงวดน้อย แกแกเล่าให้หนูฟังอะนะเขาบอกตอนที่เราก็นั่งฟังด้วยกันบอกเขาส่งเขาเลือกส่งงวดน้อยอะแม่
อ๋อ
ส่งแบบส่งงวดน้อยส่งแพงอะ
ระยะยาว อ๋อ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 
ส่งน้อยแต่ส่งแพงอะอย่างนั้นบางคนเขาก็ส่งหมดบางคนเขาไม่ส่งหมดเขาก็ไป turn เอาคันใหม่
อ๋อ
แล้วก็จ่ายส่วนที่เหลือ
เออเออใช่ใช่ใช่เออเออใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็มาขายมือสอง
ใช่และไอ้โชว์รูมรถก็ออกไปประมูลขายมือสอง
ดีนะเขา
เราไม่เข้าใจในไงงั้นแหละ
เขาเขามีเงินหมุนเวียนกันดีเนาะทำสวนทุเรียน
โอ้ก็ดูทุเรียนดีบอกว่าปีแกบอกว่าปีนี้ทุเรียนถูกแพงมากแล้วคน
อืม เออ
เออ
turn รถใหม่ปีต่อปีเลย
คนมาซื้อ คนมาซื้อรถเยอะแกบอกอ่ะ
เออแต่เขาบอกแต่มันบอกมันไม่ได้ยอดคนอื่นอาจจะได้ไงแต่มันก็
อืม
อืม
ไม่รู้ไงมันก็เขาอาจจะคุยดีกว่านะคนขายคนอื่นเนาะหรือยังไงอาจจะไม่บอกไม่ถูกมันก็มันก็ตัวใหญ่ตัวอ้วนด้วย
อืม เขา เขาอาจจะ เออคล่องแคล่วกว่าอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้คนตัวใหญ่ตัวอ้วนเป็นเราเราก็ไม่เข้าหาแล้วเอาพูดถึงอะหลักความจริงนะ
อืม
อืม
ก็มีส่วนเนาะ
แต่ออกไปดูรถอย่างเงี้ยคนอื่นเขาคล่องแคล่วกว่าเหรอแกอย่างเงี้ย
อืม ก็ยังงงอ่ะเอ้าดูหุ่นเขาไม่น่าไม่น่ามาอยู่โชว์รูมรถแล้วอ่ะ
ตอนแรกก็เขาเล่าให้ฟัง
เออเขาอยู่โชว์รูมรถได้ก็เก่งเนี่ย
คุย อะไรหนูออกงานอะไรอ๋อมันโชว์รูมว่าอย่างงี้โอ้ยงานสบายไม่สบายหรอกพี่หนูลาออกแต่มันไม่ได้ยอดใจสบายมันก็สบายแหละแต่ไม่ได้ยอดเลย มันก็จะมีแรงมีเขาก็จะกดดันอะไรประมาณเนี้ยคนอื่นได้ยอดตัวเองไม่ได้ยอดเนี่ยมันก็จะแบบว่าเหนื่อยเนาะไปแข่งกับเขาบางทีอะ
อืม
อืมขายถ้าขายของทำอะไรที่มันแข่งกันแล้วมันกดดันว่ะอึดอัดว่ะ
ขายรถก็
ทำงานแล้วก็ต้องมาแข่งกับคนนู้นคนนี้
เห็นหลายคนละลาออกบอกทนไม่ไหวกดดัน
เออ
ไม่ได้ยอดเขาก็บ่น
ใช่ไงเขาก็พูดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างว่า
เดือนหนึ่งต้องให้ได้สักห้าคันนู่นน่ะใครจะไปขายได้ห้าคันรถเด้อไม่ใช่กับข้าวห้าถุง
เออ อันนี้จริงโอ้มันมันต้องโอ้ยากอยู่
ใครจะมีตังค์ไม่หาลูกค้าหานั้นต้องรอลูกค้าทักมาไปจู้จี้เขาก็ไปเอาอยู่ดีบางทีลูกค้ามาลูกบางทีมาสนใจอ่ะมาดูโชว์รูมเราอย่างเงี้ยอ่ะมาดูแล้วยี่ห้อนี้เนาะอ่ะปิบางทีลูกค้ามาดูแล้วอ่ะมาดูไว้เฉยๆอย่างเงี้ย
เออ อืม เขาก็มีสิทธิ์เลือกเออหลายโชว์รูมหลายยี่ห้อ
เขาก็เลือกเขาก็เลือกไปเอายี่ห้ออื่นรถไม่ใช่กับข้าวถุงก็บอกอยู่ ไอ้พวกขายมือสองบางทีขายไม่ได้กันนะแม่
อืมโอ้
แม่เห็นไหมจอดเต็มอยู่
เออ ก็ไม่เห็นมันขายได้นะ
ฟรีบางทีฟรีดาวน์บางทีมีบางทีฟรีดาวน์อ่ะ มันยังขายไม่ได้เลยมอไซค์เนี่ยแม่อะฟรีดาวน์ไม่เห็นมีใครไปดาวน์มาขี่เลย
เออ
บางทีแม่งทำอะไรแถมทองนู่นน่ะ
เออ
เห็นไหมไม่เห็นมีใครไปเอามา โอ้รถเนาะ
ก็คนเขาไม่ได้ตั้งใจจะใช้ตั้งใจจะเอาก็จะซื้อมาทำไมเออ
บางคนเออ แถวภาคอีสาน แถวภาคใต้อาจจะขายได้อยู่แต่บ้านบ้านแกอาจจะขายได้ เพราะว่ามันเจ้าของสวนทุเรียนมาเยอะไง
อืม
บ้านแกอาจจะขายได้
อยากซื้อจังเลยถูกๆแต่แม่งมันขายยกกองเลยเว้ยอ่า
ไม่ได้
เขาขายส่งอย่างเดียวเลยแถวนี้
เขาขายส่ง
ไอ้ขายปลีกเขาก็รา
อีกราคาหนึ่ง
ราคาใกล้ๆกับกรุงเทพแล้ว ดูแล้ว
ก็นั่นแหละแกบอกอยู่ว่าร้อยสี่สิบนี่คือเขาซื้อทีละพันโลใช่ไหมพี่ ใช่ต้องพันโลแกบอกอ่ะ
อืม
สองร้อยสามร้อยโลนู่น
ซื้อเป็นตันนะเนาะพัน
อืมสองร้อยสามร้อยโล จะได้ราคานี้
ได้ได้ราคานี้เออ
ก็ก็มันก็เอาก็คนที่แบบยี่สิบโลขึ้นไปก็จะอีกราคาหนึ่งได้แม่ ใช่ไหม
อืม
ถ้าถ้าร้อยโลขึ้นไปก็จะถูกกว่าอีกใช่ไหมล่ะเขาถึงเอาราคานี้ไงนายทุน
ฟองบอกเขารับซื้อร้อยสี่สิบห้าบาทเขาเขาไม่ได้ปิดติดขายเขาติดซื้อเขาติดซื้อจากสวนไอ้คนขายก็ต้องมาดูราคาจากจากใครรับซื้อดีหน่อยก็เข้าตรงนั้นละ
เขาก็ซื้อไปส่ง ก็ดูคนรับซื้อทุเรียนแม่งมีแต่คนรวยๆนะแม่
โอ้โหเปิดนู่น
เสียดายเนาะเราขากลับเราไม่ได้ย้อนไปกรมหลวงชุมพรไปหาดไซรีอ่า
มันเฉพาะเปิดอะเป็นร้อยร้อยล้านนะปองเปิดรับ
อืม
ซื้อทุเรียนและทุเรียนมันจะเยอะขนาดไหนคิดเอาดิ
อืม
โอ้โหชิบหาย
แล้วก็จะ
โอ้ยอีท่อนนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีท่อนนั้นน่ะ
โอ้ยเป็นร้อยเลยนะติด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 กันเลย
โอ้โหสองข้างทางเลย มีแต่รับซื้อทุเรียนทั้งนั้นเลย
แล้วแล้วแบบทีนี้อะรับซื้อเสร็จแล้วก็ต้องเอามาคัดไซส์
เออ
แล้วก็ขนออกไปกระกระจัดกระจายเห็นไหมที่ไปส่งทุเรียนที่ไปส่งแบบ ที่เขาขับไปส่งต่างจังหวัดอะแม่เนาะโอ้ยกว่าจะทำได้กว่าจะได้เงินกลับมา
โอ้กว่าจะเออกว่าจะได้เป็นเงินเป็นทองนี่มันโอ้มหาศาลนะเนี่ย
เออ เจ้าของสวนนี่แหละ ง่ายสุดแล้ว
อืม
ตัดมาขาย
คนรับซื้ออะเจนั่นเจนี่โอ้ย
ไม่ไอ้พวกมารับซื้อเขาก็ซื้อ มาซื้อในสวนแล้วเขาก็มาตัดเองด้วยไม่ใช่เหรอพวกเนี้ย
มีมีมีแกบอกว่ามีแบบนั้น
ใช่ไหม
มีแบบนั้นเขามาซื้อยกสวนไปเลย
เขามา ซื้อยกสวนเลย
จองสวนเลยไหมจอง
เออ
จองไปเลย
ไว้เลยมั้ง
ซื้อยกสวนเลย
จองแบบนี้เป็นผลดีกับกับเจ้าของสวนนะ เพราะว่า
เออ
ต่อให้ทุเรียนมันมันไม่ดีขนาดไหนคือ เราไปจองเขาแล้วเราซื้อเขาแล้วอ่ะแม่
อืม อืม บางอันเห็นก็อันนั้นกันว่าจองจองเขาจองแล้ว แต่มันทำกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรออันที่จริงเนี่ย
สวนทุเรียนเหรอ
เออ ขนาดคน
เยอะ
ก็
รับซื้อยัง
นั่นแหละ
นี่ก็เธอดูแค่โซนข้างๆถนนนี่มันก็ยังเยอะนะบางทีบ้านนั้น
เห็นร้านรับซื้อแล้วโอ้โหแค่แค่ทำปีละครั้งนะ
แม่แม่จำที่หนูบอกแม่ได้ไหมว่าข้างสวนหนูอะที่เขาปลูกต้นทุเรียนอะแม่หนูหนูเห็นแม่หนูไปถ่ายรูปมากินทุเรียนของเขาบ่อเลย มันเป็นหมากนะน่ะ
เอาเหรอ เหรอ
ใช่หนูบอกที่เขาบอกที่หนูบอกว่าเขาซื้อต้นละเจ็ดร้อยอะแม่ต้นทุเรียนอะ
เออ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 
เขาเขามันเป็นหมากแล้ว
อุ๊ยดีใจชิบหายเลยนะ
โอ้หนูงงมากแต่แต่ว่าปีนี้อะมันเป็นแบบต้นละลูกบางต้นก็สองลูกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มันเริ่มก่อน เออ มันเริ่มเริ่มก่อน
แกไม่ได้ขายนะ แกให้กินฟรีเฉย
ลองกิน
แม่หนูไปนั่งหน้าสลัด หนูเห็นน้าหนูถ่ายรูปว่าเออมากินฟรีสวนทุเรียนข้างกันแกใจดีอย่างเงี้ย
เออ เหรอเอาทำไมใจดีจังอ่ะ
แม่หนูนั่งหน้าสลัดอยู่ แอปมึงดูแม่กูนั่งหน้าสลัด แอปหัวล้อกากอะแม่แบบเอ้าเขาให้กินฟรีเหรอ
ว่ากินฟรีแม่ไอ้ป๊อกไปเลยชอบทุเรียนด้วย
นี่ไงแม่เปิดรับซื้อทุเรียน
เออ
แต่ว่ามันแม่หนูบอกว่ามันมันมันเฉยๆมันยังไม่ค่อยหวาน แต่ว่ามันก็ยังมีติดหวานอยู่แต่มันไม่ได้แบบผืนทุเรียนที่เราซื้อตามตลาด มันยังไม่ถึงขั้นอร่อยขนาดนั้น แม่หนูบอกอ่ะ
มันต้องปรับปรุงอะไรหรือว่ามันเป็นปีแรก
แล้วเปลือกมันนี่โคตรหนา
เหรอ
ใช่ มันยังไม่ดีแกบอกอ่ะ
ต้องปรับปรุงอะไรวะ
เขาก็บอกอยู่ว่ามันเพิ่งห้าปีเอง
ครัวนักอะไรเอ้ยเออโอ้ยนี่ก็เป็นร้านข้าวเหรอเนี่ย
แกบอกว่ามันเพิ่งห้าปีต้องต้อง
มันต้องดูแลบำรุงยังไงต้องศึกษาเอาละ
หืมมึงบังถ้ากูไม่กล้าออกเลยเนี่ย
บอกไป
อุ้ย
เฮีย
บางเวอร์เกิน แม่หนูก็เห็นนาดาเขาคอมเมนต์บอก มันยังบ่หวานนะ
ช่วงรถมันหลุดโค้งพอดี
มันไม่อ่อนนะแต่มันแก่มันสูงค่ะต้นเลยมันยังไม่หวานเลยแม่
เขาบอกโรงโม่โรงโม่นี้เขา
อ่า
บอก
มันอยู่ตั้งแต่เขาเกิดละตั้งแต่เขาเด็กละ
เออ อาจจะนานจริงนะ
ไม่อยู่นานจริงนะโรงโม่หินนะมันระเบิดได้เป็นยี่สิบสามสิบปีแบบนี้เลย
คงประมาณนั้นแหละ
มันซื้อสัมปทานทีมันได้หลายสิบปีเลยเนาะพวกโรงโม่เนี่ย
ใครมีเงินซื้อไว้ตอนนั้นน่ะรวย รวยตอนนี้
โดยตอนนี้
อืม ตอนนั้นมันไม่ได้แพงเหมือนตอนนี้เนาะแม่เนาะซื้อสัมปทานอะ
เข้าในป่าแล้ว
เขามีอยู่ประมาณเจ็ดสิบต้นแม่หนูบอกอะ
โอ้โห
แต่ว่าบางต้นมันก็ไม่ออกเลย แต่บางต้นมันก็ยังเล็กอยู่ มันอาจบางต้นก็ไม่มีบางต้นก็มีลูกหนึ่งแต่ตอนออกดอกออกเป็นลูกเล็ก ๆ เท่ากำปั้นอะเต็มต้นเลยนะแกบอก
ร่วงหมด
แกดีใจมาก แต่พอ
แต่มันร่วงหมด
แต่พอเอาจริงลมมาเอยอะไรมาเอยเรือเรือต้นละลูกแกบอก
ร่วงหมด เออ
โคตรหา
ทำยังไงต้องศึกษาอีกเยอะอะ
เออแกก็ต้องศึกษาอีกเยอะ ไม่แก แกก็คงคิดว่าได้ขนาดนี้กูก็ดีแล้วตอนตอนที่ซื้อมาแกก็หนูยังพูดอยู่เลยว่าโอ้แกคงไม่ได้ มันก็คงตายอ่ะ เพราะว่าแบบน้ำมันไม่ถึง แล้วก็แบบ ไม่รู้อ่ะไม่มีใครปลูกทุเรียนที่จังหวัดและ และประเด็นคือแม่แถวบึงกาฬหนองคายอ่ะปลูกทุเรียนเยอะมากเลยนะ
ข้างในน่าจะมีหมู
เออ
แล้วแบบเป็นหมากก็เยอะเลยนะบางที่เขาก็ตัดขายเลยนะ
ข้างในน่าจะหมู่บ้านเยอะว่ะดูส่งแล้วซอย
งงว่าเขาปลูกได้ไงวะมันน้ำโขงมันมีตลอดนะแม่มันก็ปลูกได้แหละเห็นไหมยายนี่ยังพูดอยู่เลยว่าเขาต้องไปซื้อน้ำเลยนะเจ้าของสวนทุเรียนนะแม่
เออ มันใช้น้ำใช้พ่นยาอะไรสารพัดแล้วพ่น
อืม อืม
เขา
ดอก
อันนี้เขาเขาอยู่กับบ้านเขาก็เห็นว่าอย่างนี้เขายังดีกว่าผู้ใหญ่บ่าวนะ <laughs> ผู้ใหญ่บ่าวแกเช่าตรงนั้น <laughs> แกแกต้องเสียค่าเช่าอีก
เออแกเช่าเหรอ
ผู้ใหญ่บ่าวไปเช่า
อืมหนูว่าแกน่าจะอันนั้นแล้วแหละผู้ใหญ่เรา
เลิกไปละมั้ง
อืม
ไม่รู้เพราะว่าทักแกไปแกเงียบเลยเนี่ย ว่าจะไปเล่นแวะกันเล่นกับแกอยู่
โอ้
ช่วงนี้ทุเรียนด้วย
โอ้ยอย่าไปแวะหาเขา
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าอยากกินทุเรียนเขาเขาไม่กินหรอกแต่เรา
เขาคงไม่ว่างเหรอเก็บทุเรียนอะไร
อืม
เออ
ทุเรียน
ทักงวดที่แล้วที่เรามาตอนที่มาภูเก็ตงวดที่แล้วเขาก็บอกว่าเขามาทำงานอยู่ภูเก็ตเขาน่าจะไปนั่นสอยทุเรียนอยู่ แกก็รับซื้อทุเรียนเหมือนกัน
ผู้ใหญ่เบานะ
อืมถึงก็คนงานแกพม่า ทั้งนั้นนะ
เออแม่แถวนี้ยังมีพม่าเนาะแม่ว่าคนที่ดูแลโรงแรมเป็นพม่าไหม
อืม น่าจะใช่
มันพูดไทยไม่ชัดนะ
อี คนผู้หญิงน่าจะใช่ แต่มันพูดเหมือนสำเนียงไทยใหญ่เลยนะ
น่ะ
เวลามันคุยกันกับไอ้ไอ้ลูกเขาหรือใครไอ้อ้วนๆน่ะ
มันพูด มันพูดไม่ค่อยชัดไอ้คนทำกับข้าวเมื่อวานก็พูดไม่ชัดนะแม่
ไม่รู้เออ
เหมือนพม่าดูแล้ว
โอ้บ้านพี่แม่งสวยชิบหายหลังใหญ่เจ้าของสวน
ลูกน้องผู้ใหญ่บ่าวมีแต่พม่างั้น
เจ้าของสวนทุเรียนแน่เลย
เห็นไหมที่มันไปขึ้นทุเรียนให้เราปีนั้นอ่ะ
อืม
โอ้มันขึ้นโอ้ขึ้นเป็นลิงเลยเฮีย
เขาชินนะเขาขึ้นบ่อย
<laughs> ขึ้นทุเรียนแม่งโอ้อย่างสูงอ่ะน่ากลัวตก
โอ้แต่ต้นทุเรียนมันสวยเอ้ยมันใหญ่มากนะน่ะ
มัน มันสูงอะเนาะ
อืม
โอ้มัน
มันหลาย
มันเป็นทุเรียนพื้นบ้าน
ดีมันต้นใหญ่มากอ่ะ
เป็นทุเรียนพื้นบ้านนึงไง
บ้าน
แต่
ตรงนั้น
ที่ไหนล่ะที่เขาส่งมาให้เอามาให้เราหมอนทอง
เออไอต้นน้ำหมอนท้องแต่ไอที่มันร่วงๆที่เขาเก็บมาให้อะมันพื้นบ้านไม่ใช่เหรอ
ต้นใหญ่เกิน พื้นบ้านต้นไม่ค่อย ต้นใหญ่อยู่
อืม
พื้นบ้านนี้ไม่จะเป็นไม่ไม่กินหรอก
แต่แต่หนูเห็นนาดาไปถ่ายคลิปแม่ที่ตรวจอยู่ข้างมันต้นเตี้ยๆเองนะแม่ลูกมันอยู่ติดเกือบติดพื้นอ่ะ
ใช่ อย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะมันดีไง
อืมแต่อันนี้มันก็เพิ่งห้าปีอะนะแต่เขาเขาบอกว่าตอนที่เขาซื้อมาต้นละเจ็ดร้อยเขาบอกมันสามปีเลยนะแม่
เอาเหรอ
ใช่
ไอ้คนมาส่งของมันก็น่าจะงงนะว่าเขามาขายให้ใครข้างในสวนนี่
ซื้อมาสามปีต้นละเจ็ดร้อย
อืม
ก็ก็ลองดูก็ดีกว่ามันจะมาปลูกอีกห้าปีทีเดียว ปลูกที่ปลูกอีกสองปีก็เป็นลูกใช่ไหมล่ะ
ใช่
ก็สมสมราคา
แต่แกซื้อมาก็มีดอกแล้วแต่มันแค่แบบมีแค่ดอก
เอาถ้ามีตังค์ซื้ออย่างนั้นน่ะดีอะเนาะ <laughs> ไม่ต้องมา ไม่ต้องรอนาน
แม่หนูก็เคยซื้อมาปลูกนะแม่แต่ก็ไม่ได้เป็นเหมือนเขาเขาคือเขาไม่ได้ไปไหนเลยเขาตั้งใจดูแลมันโดยเฉพาะอ่ะมาก่อนมันจะได้ขนาดเนี้ย
อืม
คือเขาคือเขาว่างเขามีเงินอ่ะเขาเข้าใจไหม
แต่ยังไม่ได้เลยดีเลยใช่ไหม
อืมแต่แกก็ยังไม่ได้ดีเลยนะน่ะก็เห็นนดาบอกว่า มันยังไม่หวานเลยอ่ะ มันไม่หวานเลยอ่ะแม่มันมันแค่มันเฉย
ต้องทำอะไรวะ
แม่งโรงโม่อยู่ตรงไหนวะ ฉันลืมเลยเลยมาแล้วเหรอ
ๆยัง
อยู่ช่วงไหน
ต้องทำยังไงล่ะมันจะหวาน
อ๋ออยู่ตรงนี้นี่นี่อยู่ตรงหัวมุมนี้
อืมมันต้องมีปุ๋ยใส่นะหนูว่านะ
เอาเขาก่อนหน้านี้เขาก็ยังไม่ทำหรือ
นี่ไง กูก็ว่าเอาโลโม่ไปไหนนี่ไง
เขาก็ใส่แหละแต่ว่ามันยังไม่ถูกสูตรหรือเปล่าเพราะว่าดิเขาบอกว่าจะใส่
โรงโม่อะไรเธอ
สมบูรณ์ศิลาทองอะไรเนี่ย
โม่อะไรอ่ะ
โมหิน
เอาหินมาจากไหนอ่ะ
โมหินเป็นหินสามสี่หินเบอร์สองไง เอาไว้ ผสมปูนก่อสร้างอะ
เห็นทรายด้วยเห็นมีทรายด้วยไม่ใช่เหรอ
ลงโมหิน อืม
มีต้นมะละกอเนี่ยเยอะ
ปิดปิดถึงแล้ว ถอยเข้าเหมือนเดิมเนาะถอยข้าง
เขาจอดนี่เลย แล้วแต่
เดี๋ยวมาขี้เอา
เอาไม่ขี้หรอก
ถอยเข้าดีกว่า เข้าด้านข้างเนี่ย อืมน่ะเช้ามาเขาก็
อืมก็มีแต่พม่านี่ทาแป้งกันทุกคนเลย
เออ
อยู่สวนทุเรียนนะแถวนี้สวนปาล์มสวนทุเรียนนะนะแม่
มันก็ขายได้แล้ว
อืมก็ไม่มีร้านอื่น อันนั้นร้านอันนั้นร้านอะไรอะ
ชิดๆเลย จอดชิดๆดีกว่า。